หลังนี้นะคะทุกคนอยู่ต้นโครงการมากๆเลยค่ะ อยู่ซอย1เลยนะคะทุกคนหลังนี้พฤกษา 67 ลำลูกกาคลอง2นะคะทุกคน ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวด้วยค่ะ ไปค่ะ ไปดูทั้งหลังกัน หลังนี้เลยค่ะทุกคน หลังนี้นะ ใครชอบเขียวเหนียวซับบอกเลยหลังนี้ตอบโจทย์มากๆเลยทุกคน หน้าบ้านต่อเติมโรงจอดรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมทัลชีท PU นะ พื้นเนี่ยก็ปูกระเบื้องให้ใหม่แล้วนะแบบนี้เลย มาค่ะ เข้ามาดูภายในตัวบ้านชั้นหนึ่งกันนะคะทุกคน นี่เราตกแต่งด้านนี้สำหรับมุมทีวีให้แล้วนะคะทุกคน ฝ้าเราก็ทำแบบนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโคมไฟให้แล้วนะ พื้นชั้นหนึ่งเนี่ยเราปูด้วยแกรนิโต้นะคะทุกคน ชั้นหนึ่งมีห้องน้ำหนึ่งห้องอยู่ด้านนี้เลยค่ะ พื้นผนังสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะ มาค่ะ มาดูในโซนห้องครัวนะทุกคน ห้องครัวเนี่ย ต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวให้แบบนี้แล้วนะคะ เราทำเป็นช่องแสงแบบนี้เลย กลางวันเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะคะ ด้านนี้เรา standby สำหรับเครื่องซักผ้าแล้วนะ น้ำดีน้ำทิ้งเราก็ปักค่ะ มาค่ะทุกคนขึ้นมาดูชั้น2นะ ชั้น2มีทั้งหมด3ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำนะคะ นี่เป็นห้องนอนแรกเลยนะทุกคน ชั้น2เนี่ยเราปูด้วยแกรนิโต้ให้ใหม่แล้วนะคะ นี่เป็นอีก1ห้องค่ะ ด้านนี้เป็นห้องน้ำนะทุกคน พื้นผนังสุขภัณฑ์ อุปกรณ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะทุกคน ด้านนี้ master bedroom กว้างๆแบบนี้เลยทุกคน หลังนี้นะคะเราแถมเหล็กดัดให้แล้วทั้งหลังนะทุกคน
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจหลังนี้พฤกษา 67 ลำลูกกาคลอง 2 นะคะ โทรหาปลาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เลยค่ะทุกคน มองหาบ้านในฝันทำเลตรงใจราคาที่ใช่ให้ปลาหาให้นะคะ